สวัสดีครับพวกผมโต้นะออโต้ทอยนะฮะคลิปนี้ก็เป็นคลิปพิเศษนิดนึงนะฮะก็จะมีผู้ช่วยตัวน้อยนะครับน้องนาวานะฮะได้แปดเดือนนะครับจะเป็นผู้ช่วยนะฮะในการ test สินค้าวันนี้นะครับตัวนี้จะเป็นตัวแมคโครรุ่น หนึ่งห้าแปดศูนย์ เวอร์ชันสี่ล่าใหม่ล่าสุดนะฮะของปี สองพันยี่สิบ นะครับส่งมอบงานให้กับคุณพี่เกรียงศักดิ์นะฮะที่อุดรธานีนะครับตัวนี้เดี๋ยวจะ test การใช้งานกันก่อนนะฮะ อ่าเปิดที่รีโมทอ่าเปิดที่ตัวรถนะครับแล้วเปิดที่รีโมทนะฮะ อ่า test ตัวยกนะฮะ อ่าขึ้นสุดนะมันมีอ่าเรากดแล้วมันจะมี limit ของมันอยู่นะฮะ อ่า ตัวแขอ่า servo กลางครับ นี่นะบุ้งกีเป็นบุ้งกีตัวใหญ่ นะมันจะมี limit ของมันอยู่นะฮะสำหรับตัวนี้ครับ นี่นะพับงอได้มากขึ้นนะสำหรับตัวนี้ ปิดเปิดเสียงได้นะ นะครับน้ำยา smoke ควันนะฮะนี่ smoke ของเขาจะอยู่นี่ นะครับต้องหยอดน้ำมันประมาณสักสามสี่หยดนะครับหยอดไปในรูเลยนะฮะตอนที่ดับเครื่องนะครับ เดิมๆมี smoke ควันมาน้อย นี่นะ หยดน้ำมันประมาณสามสี่หยดนะครับ โอเคนะฮะ ถอยหลังเดินหน้านะฮะ นี่ ผู้ช่วยนั่งสบายเลยนะครับ นี่สวัสดีครับอ่ะสวัสดีครับหรือยังเอ่ย สวัสดีครับยังครับ สวัสดีครับ ตัวนี้จะส่งไปอุดรนะได้อีกตัวตัวส่งไปอ่าสปปลาวนะฮะ อ่า โอเคนะฮะการใช้งานปกตินะครับสำหรับตัว หนึ่งห้าแปดศูนย์เวอร์ชันสี่นะครับเดี๋ยวจะทำการติดตั้งสติกเกอร์นะทางร้านนะจะติดตั้งสติกเกอร์เป็นสติกเกอร์ แคท แบบนี้ให้หนึ่งแผ่นนะครับถ้าติดแบบนี้คือรู้เลยนะฮะว่ามาจากร้านออโต้ทอยแน่นอนนะฮะสำหรับตัวอ่าแมคโครรุ่น หนึ่งห้าแปดศูนย์เวอร์ชันสี่นะครับ นะครับ ติดตั้งเลยนะสำหรับสติกเกอร์นะฮะเป็นสติกเกอร์กันน้ำนะครับสำหรับตัวนี้ นี่นะครับติดแล้วมันจะหล่อๆประมาณนี้นะครับ ครับ ท่านใดสนใจนะสามารถติดต่อร้านออโต้ทอยได้เลยนะฮะสามช่องทางเลยนะครับหนึ่งโทรสองไลน์สามผ่านระบบ Facebook นะฮะสะดวกช่องทางไหนก็ติดต่อมาได้เลยนะครับร้านอยู่แถวลาดกระบังนะครับ การรับประกันของสินค้านะครับทางร้านรับประกันตลอดอายุการใช้งานนะครับสินค้ามีปัญหาสามารถส่งมา ซ่อมได้นะครับมีอะไรนะครับสำหรับพวกนี้นะฮะพวกแผงวงจรพวกแตกพวกอะไรมีอะไรหมดนะครับ การรับประกันนะครับ ส่งมาซ่อมนะฮะฟรีค่าแรงนะครับคิดค่าอะไหล่ตามจริงเลยนะครับตลอดอายุการใช้งานเลยพี่จะซื้อไปส่งหนึ่งปีสองปีสามปีนะฮะอ่าก็สามารถส่งมาซ่อมที่ร้านได้ตลอดนะครับ ตัวนี้ติดสติ๊กเกอร์เป็นรุ่นสามสองศูนย์นะครับ สามสองศูนย์ ดี นะครับ ติดเป็นรุ่นสามสองศูนย์ ดี อืม นะครับ มันต้องตัดนิดนึง คัตเตอร์ไปไหนละ คัตเตอร์ไปไหนอ๋อ มันก็มีหลายคันนะฮะเดี๋ยวต้อง test ไปอีกหลายคันรอบนี้มาทั้งหมดห้าคันนะครับ เดี๋ยวจะพยายาม test ไปให้เรื่อยๆนะครับ ดูเวลาก่อนนะครับ อืม อ่า นะครับติดตั้งสติกเกอร์ ตัวนี้ส่งไปอุดร นะครับ อ่าเรียบร้อยนะฮะ เหลือติดนิดเดียวก็จบแล้วนะครับสำหรับตัวนี้ ส่งอุดรพยายามจะส่งไปให้วันนี้เลยนะครับของจะถึง อีกทีก็ประมาณสองวันนะครับถึงอุดร ส่งบริการผ่าน Flash Express นะครับ นี่เรียบร้อย อ่าอีกนิดนึง ตัวนี้ราคา หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย บาทนะครับ หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย บาท ท่านใดสนใจก็สามารถติดต่อสอบถามได้เลยนะครับ หรือว่ามาดูตัวจริงๆที่ร้านได้เลยครับ มีของ โอเคครับ เรียบร้อยนะฮะ Perfect นะครับ รุ่น สามสองศูนย์ ดี นะฮะสำหรับตัวนี้ โอเคครับ ขอบคุณนะฮะ คุณพี่เกรียงศักดิ์นะฮะที่อุดรธานีนะครับ ที่สั่งซื้อสินค้าตัวนี้มานะฮะ เดี๋ยวส่งของให้วันนี้เลยครับ อ่ะ สวัสดีครับ ไปแล้วครับ อย่าลืมกดติดตามช่องน้องนาวาให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ